สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์วินนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปเรื่องนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยง ใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ PlantVsUndead นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่36นะหรือ PVU Legacy นะ อันนี้เป็นคำถามจากผู้เล่นซีซั่น1นะ ตอนที่2นะมีคำถามเยอะมากคนก็ถามมาเรื่อยๆ บางถามผมก็ไม่รู้นะ คำถามจากผู้เล่นซีซั่น1เนี่ยเกี่ยวกับอยากรู้สุดเลย <laughs> ผมก็แปลนะคือต้องเล่นยังไง ถ้าแย่งเช่า land ไม่ได้ก็ไม่ได้ปลูกทำเงินไม่ได้อย่างนี้หรอครับ เป็นคำถามที่ดีนะ ผมก็สงสัยอยู่นะว่า จะมีการประมูล มีการระบบประมูล land เนี่ยก็คือช่องสีเขียวเนี่ยจะเป็นการ ประมูลนะ แต่ว่าผมก็ยังสงสัยว่ามันจะประมูลทีละช่องหรือประมูลทั้งหมดแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วถ้าเราแย่งประมูลด้วยกันไม่ได้หรอเพราะว่าเขาต้องแย่งแข่งกันประมูล12 วัน ถ้าเราแข่งไม่ได้เราจะทำยังไงนะครับ เราจะทำเงินไม่ได้เหรอผมก็เริ่มหาคำตอบนะคร่าวๆนะก็ อยากรู้สุดเลยถ้า แย่งเช่าแลนไม่ได้ประมูลไม่ได้ทำเงินไม่ได้ก็เป็นคำถามที่ดีนะ ผมก็คิดว่าทาง PPU น่ะน่าจะมีกิจกรรมนะเหมือนซีซั่น1เนี่ย ตอนนั้น land แพงมาก land 50,000 ถึง 200,000 คนธรรมดาไม่สามารถซื้อได้นะ เขาก็เลยมี land ฟรี เช่า land เช่ากันนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมอีกากิจกรรมต้นไม้โลกถ้าใครยังจำได้ ผมก็คิดว่า ทางเกม PVU เนี่ย PVU Legacy เนี่ยเขาก็คงต้องมีกิจกรรมบางอย่างนะ เหมือนที่เราเห็นเนี่ย เราเริ่มเห็นอีจริงๆมันต้องมีอีกาอยู่นะ เราเริ่มเห็นอีกาแล้วอาจจะมีกิจกรรมแบบไล่อีกาเพื่อทำเงินนะ แล้วก็ อาจจะมีกิจกรรมส่งเสริมมาแน่นอนนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเยี่ยงนั้นอยู่นะ แต่ตอนนี้ต้องเข้าใจว่า ราคา PPU มันก็ไม่แพง มันก็อาจจะทำเงินได้ไม่มากนะเขาก็เลยอาจจะยังไม่จัดกิจกรรมตอนนี้ แต่คงต้องมีกิจกรรมเนี่ยเพื่อส่งเสริมสำหรับคนที่ประมูลไม่ได้นะ เพราะตอนนี้ก็เหลือเวลา 3-4 วันก็ใกล้จะเปิดแล้ว เดี๋ยวต้องรอเขาประกาศอีกทีนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชม อันนี้ก็เป็นเพียงคาดเดานะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางนี้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีกลุ่ม Facebook ไทยนะ ใครสนใจเข้านะ แต่ก็ยังไม่มี 7 คนละ มีเว็บ PVU มีข้อมูล บน CoinMarketCap CoinGoldie นะ แล้วก็การซื้อ เหรียญนะตอนต้องดูเลขกระเป๋าดีๆนะ ไปดูบนเว็บก็ได้นะมีลิงก์ใต้คลิป โอเค ขายของก็สักเล็กน้อย ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับ1โลก Binance สมัคร 1 นาทีใช้อีเมลยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน 30 นาที มีลิงก์แนะนำลิงก์สมัครเนี่ย16301395นะสนใจสมัครได้อันนี้เปิดมาประมาณ 5 ปีนะการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 3 ของโลกรับผลตอบแทน 1-440% จากการ earn นะรับรายได้รายชั่วโมงอันนี้เปิดมาประมาณ 8 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีที่สุดในโลกดียังไงนะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ดีกว่า Binance อีกนะครับสมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้วันละ 200,000 US KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดนะที่ เด่นไล่เรื่องรายได้มีผลิตภัณฑ์มากมายเป็นเว็บต้นน้ำเปิดมาประมาณ 4 ปีนะแต่ผมไปใช้เรื่องการเทรด margin เช่น เหรียญแวดเป็นนั้นปล่อยกู้ 3 เท่า KuCoin ปล่อย 10 เท่านะเหรียญหลายๆตัวก็ปล่อย 10 เท่า Gate.io ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะที่มี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลก KUB Coin ก็ฟาร์มได้เปิดมาเกือบ 10 ปีแล้วนะครับก็สมัครใช้อีเมลนะไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ Hotbit ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะอาจจะเจอ 10x 100x นะมีระบบ DeFi และผลตอบแทนสูงผมก็ฝากอยู่ที่นี่นะเปิดมาประมาณ 5 ปีแต่ ที่นี่ จะไม่มีระบบเทรด margin นะ LBank ก็เหมือนกันก็ โชคดีอาจจะเจอเหรียญ 10x 100x นะ แต่นี่ก็จะไม่มีระบบเทรด margin เหมือนกันเปิดมาประมาณ 8 ปีโอเค คลิปนี้ก็ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย